ใช่เราเราเอาไม่หนุนไว้ตรงนี้
ไม่นะ
เบรกมือบ่มี
เบรกมือกับมี
สักแค่นี่
บอกว่าให้ไปวิ่งเบรกมือ
ว่ากุญแจแล้วนี่เฮ้ยอันบังน้ำเฮียแล้วกุญแจเด้อ
ยังไงมีน้ำมาเลย
โอ้เมียนี่
โอ้
เดี๋ยว
อยากกินตอนไหนกัน
ติดมากินมาก่อน
ติดลูก
ครับ ใส่ เออ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนแรงๆ ช่วงค่ำๆ พี่น้องเลยอยู่ อ่าหน้าเฮือนซานของน้องน้ำ อีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ อ่าในมื้อนี้ ทางบ่าวยาวเองกะ อ่า สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่น อ่าขออนุญาต เอิ้นพ่อเพิ่นน่ะเนาะให้เป็นทางพ่อพี่น้องเอ้ยเป็น ทางพ่ออยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้ทาง อ่าน้องไซหรือว่าน้อง นางไซนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะ ทางบ่าวยาวเองก็จะได้ เอาน้องเพิ่นมาส่งอยู่เฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าพ่อเพิ่นหลายๆเด้อจากฝั่งไทยเนาะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจอ่าส่งเงินมาให้ทางอ่า ทางนางไซพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะมีแต่ว่า โอเคสพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับน้องไซกันเลยเนาะพี่น้อง
เปียกก็สิมาตีจะพุ่งกันอันนี้เนาะ ข่อยก็ได้มาขอตีในบาทหนึงมาบ่ดีมา
เออ
เอาออกมือน่ะ
โอ้สองชุดห้า
โอ้ แตกแล้ว แจ็คแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อพี่น้องตอนค่ำๆ
เบิ่งเบิ่ง TikTok ไลน์แน่นี่
เออ
มาจำหำข่อย
เอาคุยนะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
ขออนุญาตไลน์
พอดีค่ำเลยสิ
เปิดกักซองก็ได้ลุงหนวด
น้องชายกลับแล้วบัดนี้เนาะจักอยู่ไสแล้วพี่น้องเอ้ยหมู่ครูแล้วเบิดแล้วบ่
โดย
น้องชายเพิ่นมา เยี่ยมมายามน้องน้ำเพื่อนเซเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นอยากมานำพี่น้องมาเบิ่งมาเห็นนะพี่น้อง
ให้อยู่คือ
ให้ให้นะ
นางไส้นะ
ให้ให้ยัง
อ่าเพิ่นมีความคิดแนวนี้ตอนนี้นะน้องไซนะ อ่ เราเห็นโครงร่างเรือนขึ้นแล้วเด้
โดย
แบบว่าย้านเราบ่แวะหา หลังจากแต่ว่าเรือนชานแล้ว
อ่า เออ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 
เนาะ อ่า ย้านบ่แวะหา
โดย
เลาว่าเอาเงินมาให้สิบล้านก็บ่เอาเลาว่ะ
เออ
เออ
อยากให้ทีมงานมาหา
เออ เจ้ามาหานี่คือดีใจตลอดนะ อ่า ให้มาถึงแม้ว่าเรือนชานแล้วก็ให้แวะคือเก่าเลาแวะเล่นแวะหัวคือเก่ากินน้ำกินในกินข้าวกินน้ำซี้นะ
อืมอืม
เออ ก็เลยค้อย
อืม
ให้บัดนี้
<laughs> ไห้เมื่อคืนนี่
บ่เจ้าอีพร้อมแหละเอ๊ะให้แล้ว
<laughs>
ไปว่าแล้วนี่แหละ
เออ
แตกโคบ่
เออ
เออแต่เขาอยู่
เลย
อื
เออเลาไห้น้อยใจ
ม อ่าอ่าอ่า
เนาะบ่ได้ว่าไห้แนวอื่นเนาะอืมแบบว่าอยากให้บ่อยากให้อ่าผ่านเลยหั้นนะมาก็แวะบ่มีหยังให้ก็ให้แวะซี้นะ
น้องเพิ่นเว้าแต่ใดมาแล้วเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
แต่มันก็เป็นแบบนั้นอีหลี
ก็บ่ได้ อ่า
แต่เรามันก็มันก็คือรู้แหล้วก็อาจ
โดย
จะโดนๆอาจจะได้แวะเทื่อหั้นนะ
ถ้าจบ ถ้าแล้วงานสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เนาะ
แม่น
คล้ายๆนางไส้นี่สิผูกพันนะข้อยเบิ่งนี่
โดย
เด็กน้อยเด้
ไปนำกันเรื่อยแหละ
เด็กน้อยแม่น
อืมเพราะว่า
ได้อยู่
รถรถแต่ละคันนี่ก็ถือว่าได้ไปเบิดทุกคันเหลือแต่รถว่าจันทร์กับไผ
อาจารย์เล่า
กับอาจารย์ลาวเนาะ
แต่ลาวก็ได้ไปอยู่นะคือเห็นเลาถ่ายเอาขึ้นรถอยู่ใดเทื่อหนึ่ง
แม่นบ่
มีบ่
ขึ้น
มาลุงเฮิมเด้
ถ้าจำบ่ผิด
โอ้ยบ่เพิ่มเรื่อยแล้ว
เออเออก็ไป
อืม
อืม
เนาะพาไปหั้นไปนี่นะพี่น้องเนาะน้อง
ก็ก็ได้อยู่ดอกเพราะเรือนเพิ่นแปะทางแหละ
แม่น
แวะแวะอยู่น้องชัยน่ะแต่อาจจะบ่รับบ่รับปากว่าสิได้แวะเรื่อยบ่
อืม แม่น
ก็แล้วแต่โอกาสแหล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ
บางเทื่อเรามาแล้วเราฟ้าวแล่นจ๊วดเนาะ
แม่น
มันก็อาจจะบ่ได้แวะเนาะ
คือเห็นนั่นแหละคือกับสาวแตวสาวอันนั้นนี่แหละ
เออ แต่แต่ก็
แต่ก็ไปอยู่ทีมงานเราก็แต่ไปเทิง
โดนๆพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ส่วนหลายสิมาแต่ทางนี้ล่ะบัดนี้เนาะก็หม้องใดเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็สิบ่ค่อยได้เข้าไป
อืมอืม บอดี้ไปใช่นี่
โดนๆเทื่อ
ก็สิค่ำข้อยนัดน้องเฮงไว้เด้สิไปเรือนในบ้านข้อยจอดรถไว้เรือนเลาพู้นื
อ ม
เฮือนในบ้านอยู่ใช่
มันยังก็บ่จักอยู่เห็นอยู่
สรุป
สรุปแล้วมีในบ้านบ่อยู่นี่
มีในบ้านบ่
ในบ้านเก่าเพิ่นลาออกแล้วแต่ว่ามีหยังเราก็คล้ายๆว่าไปแจ้งเลา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ยังอยู่นำเลาคือเก่าหั้นนะ
แล้วบัดนี้แล้วเราสิกรรมสิทธิ์เราสิมีมีสิทธิ์เรื่องนั่นอยู่บ่
ยังยังบ่จักหยังตอนนี้
เออเนาะเป็นจั่งใดเรื่องดินเรื่องดอนแจ้งเพิ่นแล้วบ่
แจ้งแล้ว
มีมาเรียบร้อย
แม่น
โอ
ให้กินนี่ก็ได้
้
อื
โอ้ชมเชยชมเชยพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนกำหนดตัวนี่
ม
ก่อนกำหนดวันที่เก้า
อ่าวันที่เก้ามื้อนี้วันที่แปดเนาะ
แม่น
มื้ออื่นวันที่เก้า
เออมื้อนี้ของข้อยยังหากับวันที่ห้า
เจ้า
เอ้านี่
ของ
มุงบ่ทัน
ของอเมริกา
บ่อันอันอันอื่นมันไปปกติแต่ว่าวันวันที่อะนะ <laughs> เออเวลามันนี่ไปปกติแต่ว่า
อาๆ
ของอเมริกา
ฮะ
เห็นปะ
บ่แต่วันที่มันมันมันช้าเด้
เออ
บางทีเดือนใดมันเบิดอันว่าสามเอ็ดนี่เด้มันไปช้ามันมันมันบ่บ่ได้คืออันตัวเต้นตัวเลขเด้เนาะ
อื
อันนี้มันเป็นตัวเลขอันหมุนเด้
ม
สรุปแล้วนั่นเท่าใดอันที่ดินเพิ่นน่ะแปดล้านบ่
สรุปเพิ่นก็ตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละ
แปดล้านบ่
แม่นถ้าว่าสิบ่มีหยังกันเปลี่ยนแปลงอีก
อ๋อ
เออก็บ่มีต
โดยโดย
ข้อยก็ย้ำเลาแล้วว่าบ่แม่นว่ามื้ออันเฮาสิซื้อดีนั่นบ่แม่นสิมาเปลี่ยนใจว่า
ิ
ขึ้นอีกแล้วว่ะข้อยก็ล็อกคอเลาไว้อยู่แล้วว่าโอ้บ่บ่บ่เปลี่ยนแล้วว่ะ
โดย ทางทางบ่ลีมีหยังมาแหน่เด้อ
บ่มีแล้วข้อยมีก็มอบให้น้องเพิ่นเบิดแล้ว
มีแต่ว่าทางบ่ดีสิไปหาในบ้านเนาะ
เออ
เจ้า
ฝากถามแหน่เด้อซะเด้อ
ถามว่า
อา
อ่าเรื่อง
ๆเรื่องประทับตา
เนี้ย ประทับตา
อื
เพราะว่า
มได้ได้ได้เดี๋ยวถามให้
อืมมื้ออื่นถ้ามันบ่ได้ก็แม่นยังบ่ทันได้ตกลงว่าซื้อมื้ออื่นเนาะ
แม่น
ต้องหารายละเอียดก่อนแหน่เนาะ
แม่นถ้าว่าเป็นไปได้นั่น มื้ออื่นเลยก็ดีหั้นนะ
อืม มันต้อง
ถ้าเป็นไปได้เพิ่นหากันมาคณะเพิ่นมามื้ออื่นเลยบ่
แม่นถ้า
เออ
มีแต่ว่า เจ้ามาแจ้งอยู่อยู่ห้องก็ได้บ่ได้ว่าเป็นอะไรก็
ประมาณจักโมงล่ะ
อ่าก็แล้วแต่แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่เพิ่นสะดวกแม่นบ่
แม่น
โอเคโอเค
แต่ว่าก็บ่เช้าหลายก็เราก็ยังมาบ่ทันนั่นแหละ
เออประมาณช่วงเที่ยงๆแหล้ว
เออๆ
เจ้าน่าจะได้อยู่ติ
อืม
ประมาณกันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นให้
อือๆ
คันว่าเราสิสะดวกสิไปคุยกับเลาให้ บ่ยากดอก
อือๆ
อืมเนาะ
ก็
มีแล้วเนาะ
มีแล้วหมื่นสองโอ้ยเจ้าเป็นคนโอนให้ข้อยเอง
มาโอนก็ข้อยบ่จักได้ว่ามีเงินหยังเด้
อ
เนาะบ่รู้ว่าเงินืไผเนาะ
ม
เออเออๆ
อืมบางเทื่อ
หมื่นสอง
อืม
ห้าร้อย อ่า
โดยโดย
ก็สิหักค่าธรรมเนียมเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
เท่า
อืม
แต่ไล่เบิ่งแล้วก็ยังบ่ได้พอดอกแต่ว่าข้อยสิจกเงินอันที่ผู้ใหญ่เพิ่นต่างหากมาตื่ม
อื
เพราะว่าข้อยไล่เบิ่งเรตเงินน่ะไล่หกสามศูนย์
ม
ได้แต่เจ็ดล้านห้าแสนหกสิบพัน
อืม
เอ้ยแม่นแล้วเจ็ดล้านห้าแสนหกสิบพัน
โดยโดย
มีแต่ว่าจกตื่มใส่อีก
มันบ่หลายก็ตื้มใส่เอาบ่ยากดอก
แม่นแม่น
เฮ้ยลูกชาย
บ่เมื่อบ่
เมื่อไป เมื่อบ่ อยู่พี่บ่
เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่
อืม
บ่เพื่อนบ่ไหวแล้ว
น้องเด้ อ
ฮะ เป็นจั่งใดก็โอ้ย ฮะ
เมื่อยติเพิ่นเนาะ
มีค่าโตอยู่บ่เจ้าน่ะ
เป็นได ฮะ
มีค่าโตอยู่บ่
บ่บ่มี
บ่าวบุญให้ค่าโตเท่าใดมานะ
บ่บ่มี
น้ำน้ำขวดหนึ่ง
อ๋อเป็นนึง
เออ
อ๋อเป็นนึง
<laughs>
สบายดีเด้อ
ดีด้า
เอ
สบายดี
อ เนาะ
มาค่ำหลายย้านพ่อแม่เพิ่นเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประตูมันรู้อยู่
ก็ก็ได้อยู่เราไปนะ
อืม
อืม
คันไปนำแต่เราน่ะได้อยู่ดอก
ได้
อืมโดย
เออเป็นหยัง
เนาะเฮ้ยเบาเจ้ามาพี่ด้วยเป็นได้ออกรถใหม่น่ะ
เออ
เนาะ
คักแท้บ่
เออ
บ่คักเดะรถเราแก่
ตั้มนะแต้มตั้มเลย
เออ
แก่เครื่องได้หลายเดะ
เออเนาะ
ยอม
<laughs>
ว่า
รับอยู่
นี่น่ะรถใหม่อีกคักแท้บ่
รถ
แต้มตั้มบ่ยาว
บ่มีเตะเฮ็ดจั่งใดเจ้าน่ะ
เออ
สบายดีพี่น้อง
เห็นไหม
เชะเชะแกกันได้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  ถามไปหน่อยก็แล้ว
<laughs> เอออันนี้เรื่องจริงป่ะนี่
ว่า
ฮะ
เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงแล้วเนาะ
เออเวลาเวลาคนก็โอ้อยู่บ่
เออ
เออ
ลาเด้อลาเด้อ
เออรถเด้อรถเด้อ
เอาเอาเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อค่ำแล้วบ่ว่าบ่
โอ้เนาะอ่า
เอาก็บอกว่าค่ำแล้วยังมาแล้ววะโดยแล้ววะ
แล้ว
อันนั้นค่ำแล้วยังมา
แล้วแนะนำโทรนำอยู่บ่
อันค่ำค่ำแล้วประมาณสามสี่โมงอยู่จักข้อยว่า
เราโทรนำอยู่บ่
<laughs>
บ่บ่บ่ได้โทร
บ่ อันอันน้ำมันนี่น้ำมันเราเองบ่
บ่แล้วขอยเติมแล้วเนาะ
เจ้าเติมใส่เท่าใดมื้อนี้
อ๋อ
เติมใส่สองแสนพุ่น
เออ
บ่ได้ปิดเลยเหรอวะ
ปิดอยู่มาเนี่ย
บ่
นี่แหละหมูหมูยังอยู่ร้านนี่ใครอยู่ไม่อยู่ค่อยเด้ถอยลงไปกับเหยียบจ้า
เบ็ดบ่
แม่น
เอ
เอารถลุงจะออกแม่งนะถอยบ่ได้นะฮะ
อ
เดี๋ยวเราขึ้นมาเถอะ
เรามาเลยพี่น้องกันเนาะ
คนนึกว่ารถไผ่เนี่ยมาเห็น
เออเออ
บ่จักได้
ไผแม่น
รถเราได้เราออกใหม่คักได้พี่น้องเนาะ
บ่ได้แพงแน่อันนี้น่ะ
เออ
บ่รถรถซีนะ
เปิดแฟลชในลุงหนวด
ประมาณแสนปลายๆไปนั่นแหละ
โดยบ่ตูน
ด้วย
เจ้าบ่สนใจในบ่จักคัน
ก็คิดอยู่แหล้ว
อ่า
กับราคาย่อมเยาแก่
โอ้หุ่นใดคักได้นี่เนาะ
ใช้บ่ได้บอกแล้วเออได้แหละเออ
เห็นนั่นน่ะเพิ่นขับมาจอดเอารถผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ยว่ะ
เพราะว่าเราใส่ข่อยขับมาตั้งแต่มือเจ้าข่อยสร้างยังเหมือนข่อย
เป็นข่อย
ข่อยบ่ครับ
มันเกียร์มันก็
โอ้ลืมเจ้าว่ามีตาอยู่บ่เนาะ
ติดลงไป
ไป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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เตะต่อเตะต่อ
โอ้ย
คิดได้พี่น้องเลย
รุ่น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 
รถมีตาตุ้ยเลย
เรียบร้อยด้วยเฮา
เรียบร้อยกับผมเลยรถมีตาก็มั่งคือกันแหละ
น้องไซกล้าขี่นะบ่นี่เนาะน้องไซ
ย่านว่า
เบิ่งดูเบิ่งดู
ฮะ
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
ใช่เราเราเอาไม่นุนไว้ตรงนี้
ไปล่ะ
เบรกมือบ่มี
เบรกมือกับบ่มี
จักได้นี่
บอกว่าให้ไปวิ่งเบรกมือ
ว่ากุญแจแล้วนี่เฮ้ยอันเบิ่งน้ำเฮียน้ำเฮีย
ยังไงมีน้ำมาเนี่ย
โอ้เมียนี่
เดี๋ยว
อยากกินตอนไหนกัน
ติดมาติดมาก่อน
ติดลูก
ครับใช่เออตาตาตา
ตาตา
เออใช่เตะบีบเตะบีบเตะ
เวลาเวลาอันมาอย่างบ่
เจ๊เจ๊
อ่ะไฟเดียวมีบ่
ได้อยู่ได้อยู่
ก้นเด้ทางก้นเด้
คนมีจัก
ก้นมีจักบ่
บ่มี
ก้นบ่มีเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วปอดแล้ว
เอสเปเล่แล้ว
ตาเมื่อได้สักข่อยยังมืดเนาะ
ได้เกียร์ถอยด้วย
ถอยแล้ว
บ่หุ้ง
จับเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแดงอยู่
ใช่เราทันได้มือโอ้ยเจ้าก็ได้เออเอาเมื่อกันนี่แหละเออผ่านเห็นบ่
พักอยู่แล้ว
เออ
ระวังไหน
ไปไปสิเบิ่งข่อยน่ะได้เฮ้ยนี่น่ะ
ลุงหนวด
ลุงหนวดบ่
เอามือมามาลุงมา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 เอา พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อจันเด้อ
ไปหาคือเมื่อเขาตัวเมื่อ
โดยสบายดีสบายดี
เมื่อว่าต้องใช้ เอาน้องเอาเอาน้องชายมานำเลย
บ่ผู้เล่นนี้แล้ว โอ้เล่นนี้แล้ว
บ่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  เดี๋ยวมาบุญไม่ทองลูก
เปิดก็ได้เปิดก็ได้
นำบบุญชลวัฒน์
เอาเอา
มาเงี้ยละ
เนี่ย
ไปมีแต่คอยออกเมื่อก่อนนะบอดี้เด้อ
เด้อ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 
มีแต่ว่า ถาม ถามตามเรื่องนั่นแหละ
ได้ได้ได้
เรื่องที่เขาบอกว่าให้ เรื่องที่ดินนั่นแหละ โอเคโอเค โดยโดยโดยโอเคโอเค โดยโดย
เบิ่งเด้อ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 
เ
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ไปค่ะพี่น้องเลยมิตรเมื่อพ่อพ่อกับบ่อยาวอยู่ อ่าเฮือนซานของทาง นางไซเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ่า คือตอนนี้ก็อยู่ เฮือนซานของทาง อ่าน้องน้ำพี่น้องเลยเนาะ
บ่มันต้องมีคนโบกยิงลุงหนวดต้องโบก
ไปพี่น้องเลยเนาะ อ่า มาหอดเฮือน น้องไซเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย อ่า ใช่ ไผอยู่นี่นะ ฮะ ไผดีอยู่นี่กินนี่ เอ๊ะ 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 สบายดีอีกละอืม <coughs> พี่น้องเลยเนาะ เอาเด้อลูกไผนี่ <laughs> นอนอยู่นี่บ่นี่ สบายดี เมียก็นอนนี่บ่
บ่มีแต่เฮาสองคนกับลูก
นอนกับลูกบ่มื้อนี้ โอ้
ยังบ่ได้อาบน้ำหากะ หากะแล้วเฮ็ดนะตู้กระตุ
ยังบ่ได้อาบน้ำ
หนาวแล้วมื้อ
อืม
เป็นไกล
อืมอืมอืม
พาน้องชายไปน้ำมื้อนี้
สบายดี สงเงียบเนาะ
หนาวแล้วมื้อนี้นะ
สงเงียบสงเงียบพี่น้องเอ้ยหนาวแฮง
เอาปิ้งปลากับปิ้งไก่นะเขาเด้อ สร้างมือเพิ่นก็หยุดเนาะ
โดย
จุดได้มื้อนี้มาจากโมงไง
มาแต่ สี่โมง
ไม่โทรกูบอก
ห้าโมงยัง
ไม่โทรกู ไม่โทรกู
นี่
ฮะ
ว่ากันโดนหรอ
เบาลาวเบาลาวเบาลาว
โทรหาข่อยบ่
โทรหาคอย
เออโทรหาข่อยบ่
อืม
อาปราเน็ต อาปราเน็ต
โทร
บ่มีเน็ตบ่มีเน็ตเพิ่นน่ะ <laughs> เป็นบ่
โทรว่าให้เจ้านั่นคือเข้ากับลืมชื่อ
ฮะ
เข้าให้ บ่แม่นซื้อแผ่นโพส
ซื้อเพิ่น
ซื้อแผ่นโพส
ซื้อเพนเพิร์ด
โดย
เบิดบ่
โดยว่าสิบอกอันนั้นใช่ก็ชื่อเลยเด้อ
อื
บ่ได้รับสายว่า
ม อืม อ่าเจ้ากับบ่ได้มีเฟซเฮาบ่ซะ เอ่อขอเฮาเป็น
มื้อนี้นอน ผู้เดียวบ่หรือว่าจั่งใด
สองคน
นอนสองคน
ถ้าก็เฮ็ดตัวนั้นแล้ว
ใช่
เฮ็ดกลางคืนเลยเมื่อกี้นี่
เอ้ามึงมาจังเฮ็ด
บาท
อดเอาอดเอา
บืนก่อน
อดเอา
อืม
เจ้า
บืนก่อนบืนก่อนเนาะ
เพราะว่าสร้างนี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเด้
มีญาญายกเสาขึ้น
เป็น สายไฟ
อ๋อไอ้บ้าน
สายไฟเฮายังบ่ได้ทำเฮา
โอ้นี่ไปนั่นเนาะไปรวม เดี๋ยวต้อง
บ้านน่ะ
ถามเพิ่น เป็นจังไดกัน แต่ว่ามันสายไฟแฮงสูงขึ้น
ไปรวมพอดีหมดมือเลยว่าสิรวมน้อยหนึงครับ
บ่แต่ก็
ดีคนเครื่องเมื่อองค์การ
มาจังโมงอะนะ
มาสี่โมง
อ๋อ
ห้าโมงยัง
กินหมอกกระตอนอยู่พี่น้อง
เนาะ เหละ
ไปซะเฮาสิเมื่อเลยนะบัดนี้เด้อ
ไปกลับแม่บัดนี้เด้อ
บอกกันไปหนาว
กันไหม
ฮะ
โอ้กิน
ข้าวกินน้ำก่อน
กินวางอันนี้เลยก็ไปเนาะใช่
เออ
เอ้า กินแล้วกินแล้วก็ไป
เอ้า
เยอะบอลเลยบอลเลยลายเลย ยกแยกเต้ามีการใส่
ปี๊ดจังกันว่ายัง
แต่ว่าวันนั้นชิมลายกินข้าวหมดแต่ว่าเขาหมดข้าวก้อนบอลเลยชิมลายเลยกินน้อย
แล้วบ่อิ่ม
อืม
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวอันน่ะเฮาหิวเฮาก็หาต้มมีต้มหยังเนาะ
อืม
กินเนาะ
ก็มีอีกเลย
เออก็ของแซ่บเนาะ
คืนนี่ก็เนาะ
ข่อยผู้ใดนั่นน้ำมือคืน
แซ่บได้
บ่ได้นำบ่
ข้าวกัน
ข่อยกินข้าวก่อนแล้วต้มหลังบาดนี้
กินแล้วก็ไปพาน้องชัยไป
บ่อยากไอ้
ท่านเหิงยังน่ะ
ยังแน่นอยู่ได้เอาง่ายๆเท่านี้
เบิ่งก่อนเนี่ย
ตึงอยู่
เนาะยังบ่ได้ออกมีแต่เข้า
เป็นยังดอกบ่เป็นยังขอบใจได้
หมดมือเลยบ่ได้อยู่เฮือนแล้ว
อืมก็เป็นหยังเป็นหยัง
บางเทื่อก็ตอนแรกเพิ่นละเห็น เอาซอยอันนั้นเอื้อยคนมัน
เบิดไปเวียกบ่
เอ้ยไปเบียก เมียเมียจะไปบ่มื้อนี้นะ
ไป
อ๋อ
เพื่อนสร้างเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดมื่นเป็นเนาะ
ตอนแรงได้อยู่แต่แรงเฮามื้อตอนแรง
เนาะ
ประกาศทางเยอะ
หนาวเนาะพี่น้องเอ้ยสะเงียดสะเงียดเริ่มหนาวมาสิปวดยามใดละหนาวยามนั้น
โอ้คือหนาวแท้
หนาวแล้วปะ
มื้อนี้นี่
อาบน้ำอยู่บ่เจ้านอนนำกันนะ
เด้อ
จะอาบน้ำแล้วครับ
ไปบ้าน
ว่าบ่
เบ้ายังเหล่อยู่
พาเพิ่นไปหาอันสาวน้ำเพื่อนเซพี่น้องเอ้ยพาไปเล่นน้ำ
อืม
เออ ทางนั้นบ่ค่อยปาก
ทางนี้ใส่อย่างเดียวอ่ะ
เนาะ ทางนั้นเว้าก็จนสิบ่บ่บ่วิดฮอดปากอยู่ในหูคอบ่เนาะ เว้าบ่เก่ง ไปซะ
เนาะไป
ไปปะเลยหนาวเลย
โดย
หนาวเนาะ
มีแหงเว้า
ปากบ่แดงบ่มีแฮงเว้า
ปากบ่แดงบ่มีแฮงเบ้า
ปากแดงก่อน
โดยเบิ่งเพิ่นน่ะ
เออ
อืมอืม
บ่แดงกะมีแหง
มีแฮงเว้า เออตอนนี้น่ะสิบ่มีแฮงแล้วปากสิดำญ้อนลมมันพัดนี่แหละ
อืม
แหล่ได้ได้นี่
เออ
บ่เดี๋ยวนี้ข้อยสิ
<laughs> หนาวนี่
เออ
บอกร่างกายข้อยอ่อนแอแล้วเดี๋ยวนี้
อ่าเป็นจั่งใดอ่อนแอเรื่องหยังน่ะ
ร่างกายอ่อนแอ
อ่อนแอเมื่อย
อ่อนแอเมื่อย
อ๋อไปเป็นล่ามให้หลายโพดบ่ไปเป็นตัวละครให้โลดเมื่อยบ่
เมื่อย
บ่
เมื่อยแบบใด
บ่ก็
อือเออเบิ่งสิเว้าให้คนไห้นี่เมื่อยแบบใด
บ่บ่ให้แล้ว
ฮะ
<laughs>
ฮะเมื่อยแบบใด
ก็เมื่อยเมื่อยมันตีนนี่แหละยืน
เมื่อยเมื่อยจิตเมื่อยใจบ่
ยืนมันเมื่อย
ยืนเบิดมื้อ
เออ เอาเอาไปซะไปเมือแล้วเด้อ
อืม
โดย
เออเดินทางก่อนเนาะ
บ่ลาจักเทื่อเนาะ
อืม
เอ
<laughs> หนาว
ไปซะ
อ
เลย
ไปอยู่ติ
ไปมีแต่หากินข้าวอาบน้ำอาบท่าเด้อ
ทางนี้รถก็ สะเงียดสะเงียดอยู่นี่เนาะ
หนาวดีพี่น้องสบาย
เออไปไปโดยโดย
เอ
ดีเด้อ
โดยโดย
อ
มาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อ่า
ใจละลายเด้อ
อำลาเด้อพบเจอกันใหม่มื้อ
โดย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 
ไป
เดินทางปลอดภัยเด้
อื่นพุ่นแหละไป
โ
อ
พี่น้องเอ้ย
ดย
สำหรับมื้อนี้
เนาะ
ดีมีแฮง
ก็เดินทางเมื่อก่อนอาบน้ำอาบท่าก่อน
โดยโดย อ่
โดย
บัดนี้เนาะ
ายืนจ่อยจ่อยครับพี่น้องเนาะโดย
ไป สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปพบเจอ
เออ
โดยโดยโดยเนาะโอเค
กันใหม่มื้ออื่นหนาวแล้วมื้อนี้ไปไปไปมามา
อ่ะ มีแต่นั้นเลยแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวแล้ว
อ่าโอ้
น้องดำนี่ดู
มีแต่ ระเบา
แน่ลีนี่
เมื่อก่อนได้สายไส บืนทางว่ากันเนาะ บืนทาง
ปืนเจอกันไหมเฮา
นั่นเนาะ เพราะว่ามัน มันค่ำเนี่ยเนาะ
ครับมันมืดแล้วอาบน้ำอาบในพักผ่อนแล้ว
มัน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 ค่ำมันมืดแหละยันภาพมันบ่งามเนาะ บืนทางเอาเนาะ อ่ามื้อนี้อาบน้ำนอนเนาะ
โดย
โอเค
สินได้น่ะ
ฮะ
เฮาก็ต้องนอนมีสินนะบ่าวได้อะ
อื
นะบ่าวให้นะบ่าวให้ข้อยก็เอา
ม บ่ให้
บ่ให้ก็บ่เป็นหยังของอื่น
มื้อ บืนทางเอาเนาะ
โดย
ให้ภาพงามหูงามตาบืนทางเอาเนาะ
โดย
บืนทางเอาเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้นางไส้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ่อ พอดีจังได๋ก็บ่อื่นจังเอา <coughs> มันค่ำแล้ว ปืนจังให้ภาพงามหูงาม
น้องน้องน้อง
เอ่อน้องไส้ปืนพี่น้องเอ้ยเนาะ เครียดแท้เออนางไส้ก็บ่ได้ เอ่อทางน้องไส้พอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้อ่าให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อซื้อกินนี่แหละเนาะรางวัลคนเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วปืน แล้วบ่าวสิมามอบให้เด้อ
โดย
มื้อนี้มันค่ำมืดหูมืดตาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้สิมามอบเงินให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ไปซะระบ่าวกลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อไอ้บุญคงเด้อโดยโดยโดยไปป้าเด้อโดยโดยป้าโดยโดย ป้าซะพี่น้องเอ้ย
ปลอดภัยเด้อ
โดยโดย พอดีตอนแรกว่าสิมอบเงินให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ย่าแหละเนาะพอดีอ่ามันค่ำมันมืดเลยพี่น้องเอ้ยมันหนาวพร้อมเนาะสิพากลับเมื่อก่อนเนาะเอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดคุสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตาม นะครับส่งคลิปของหมอยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ จังไดก็ไปพบพ้อกับหมอยาวในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ หมอยาวขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะถ้าเบิ่งมื้ออื่นทางหมอยาวสิมอบเงินให้น้องเพิ่นไปแล้วพี่น้องมื้อนี้สบายดีเนาะ